สตาร์บัคบริการรับเติม Roblox และ game pass map ต่างๆเพราะมีบริการรับฟาร์มในร้านนี้ด้วย มีแทบทุกบริการที่คุณเลือกใช้ เข้าไปจบบริการได้ในสตาร์บัคแบบที่อัปเดตมาทีก็เลยทำผมเหนื่อย เพราะแต่ละอย่างที่อัปเดตมาคือของเยอะเพียบ และวันนี้มากับผลฟินิกซ์ตื่นใหม่ผมจะทำผลฟินิกซ์ตื่นได้หรือไม่ ติดตามได้ใน 24 ชั่วโมงใน King Legacy จะเป็นยังไง ไปดู King Legacy เปิดคลิปมาด้วยวันนี้เกมเขามีอัปเดตมาใหม่ ผมก็เลยไม่รอช้าไปดูคลิปเจ้าของเกมก่อนเลยใช่จะหาข้อมูลอะไรดีที่สุดก็จากเจ้าของเกมเนี่ยแหละ ซึ่งดูเหมือนจะมีหลายอย่างมากมายที่อัปเดตมาแต่ที่น่าจับตามองนะก็มีผลฟินิกซ์ตื่น แล้วก็หมัดกราฟเนี่ยนะครับ อันเนี้ยแหละที่เรียกว่าของโคตรดี และก็ดูเหมือนว่าที่ทำผลฟินิกซ์ตื่นนั่นก็ยากเอาเรื่องครับพูดจริงๆขั้นแรกเลยคือผมต้องหาผลฟินิกซ์เป็นลูกๆมาสองผลผมค้นดูในตัวก็ดูมันจะไม่มีผลฟินิกซ์เลยแฮะทำไมผมจำได้ผมเหมือนเคยมีผลฟินิกซ์อยู่ในตัวหว่า แต่ก็ลืมไปว่าผมก็เป็นคนใจดีซะด้วยสิ ก็น่าจะเพลอเอาไปแจกคนอื่นเรียบร้อยแล้วแหละครับ ผมก็เลยเดินตะลอนทัวร์ในเมืองว่าตรงไหนเป็นจุดสุ่มผล นี่เหรอ เอน้องเขาเหมือนจะขายผลถาวรมากกว่าหรือว่าพี่นักเลงหน้าโชว์สองคนที่ยืนอยู่บนหลังคา ซึ่งดูเหมือนจะไม่ใช่ผมก็เลยเดินลงมาเจอคาเฟ่ข้างล่างแล้วก็นี่ไง ซึ่งพี่ชายคนนั้นกำลังยืนชูผลปีศาจอยู่ ซึ่งก็รู้เลยว่าเป็นคนสุ่มผลแน่ๆ ผมเดินเข้าไปแล้วก็งงกับระบบใหม่ว่านี่มันอะไรวะไม่เหมือนการใช้กุญแจในการสุ่มอะไรประมาณนั้น แต่ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ผมจริงๆคำๆอยู่สักพักหนึ่งก็รู้ว่าผมต้องซื้อกุญแจก่อนซึ่งก็ซื้อด้วย gem ผมซื้อกุญแจที่แพงที่สุดเพราะหวังว่าจะได้ผลฟีนิกซ์เปิดมาผลแรกเป็นผลเงาครับแม้ถึงจะบอกว่าหวังก็จริงแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆใช่ไหมเสียบกุญแจพังผลต่อไปก็ผลเงาเหมือนเดิมห้องแตกเสียบกุญแจพังโอ้แม่ยอแย่กว่าเดิมอีกผลอุ้มมือหมีแต่บอกตามตรงว่าราคากุญแจนี่ก็แพงเอาเรื่อง ให้สมตัวได้ผลฟีนิกซ์โค gem หมดตัวแน่ๆผมก็เลยพับโปรเจกต์เรื่องการทำฟีนิกซ์ตื่นไว้ให้ก่อนเพราะมีอีกอย่างที่ผมอยากทำมันก็คือหมัดการ์ดที่ดูแล้วไม่ทำยากอะไรมากนักตามที่ออกมาข้อมูลมาเขาบอกว่ามันอยู่บริเวณนี้ในแผนที่ แต่ประเด็นคือของผมยังไม่เคยไปเนี่ยสิ ผมจึงลองดูตำแหน่งแผนที่ดูว่าผมบินถูกทางไหมอ่ะแล้วก็นี่ไง บินไปเรื่อยเห็นเกาะอยู่ลางๆบินตามทางมาพี่แกก็อยู่บริเวณลางโล่งๆแถวๆปราสาทหินอะไรสักอย่างเดินเข้ามาคุยกับพี่แกพี่แกก็บอกให้เราไปจัดการกับ Abyssal Tyrant หรือว่าบอสหมาคาบดาบที่รู้จักกันใช่ซึ่งผมก็ต้องรอตีเจ้าทะเลหมาคาบดาบ3ตัวครับผมบินแรงตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นอยู่ดีก็เจอทางไปลงดัน ซึ่งมันก็เป็นอย่างหนึ่งที่ผมต้องทำในการทำหมัดกราฟนี่ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะตอนนี้คือผมต้องหาเจ้าทะเล Abyssal Tyrant ให้ได้ก่อน หรือว่าเจ้าทะเลหมาคาบดาบเปิดเข็มทิศยืนรอเจ้าทะเลเกิดยาวไป แล้วก็เวลาผ่านมานะผมรอจนออกเรือแต่น่าเสียดายที่รอบนี้มันไม่ใช่บอสหมาคาบดาบ มันเป็นบอสปลาหมึกพลาดไปครับ แล้วผมก็มาแก้ความผิดหวังด้วยการมาสุ่มผลนิดหน่อยด้วยก็ใจที่ผมเหลือจากการซื้อเมื่อกี้ แต่ก็ผิดหวังกว่าเดิมเพราะว่าได้แต่ผลกากๆเหมือนเดิม ผลดีๆอะไรดีมันจะไม่โผล่มาให้เราเห็นบ้างเลยเหรอฟะเราก็เพิ่งรู้ว่ามีการดูได้ด้วยว่าเซิร์ฟนี้เจ้าตัวไหนจะเกิด ซึ่งนอกจากนั้นผมยังเอาผลกากๆในกระเป๋าไปยัดให้มันแล้วมันก็จะเร่งเวลาให้เกิดเร็วขึ้นด้วยโว้ของคือดี ผมก็ยัดเข้าไปอยู่หลายผลแต่เวลาก็แทบไม่ขยับเยอะเท่าไหร่ ผมก็เลยยืนรอแบบปกติเอาก่อนแล้วกัน ประมาณ1ชั่วโมงครับรอกันยาวไปผมปล่อยเวลาให้ผ่านไปสักแป๊บผมหันมาดูอีกทีนึงก็ตกใจเพราะเจ้าที่กำลังจะเกิดไงมันเป็นปลาหมึกไปซะงั้นผมก็ไม่รู้มาเขาบอกว่าถ้าเอาผลหายากอยากไปใส่มันก็จะเปลี่ยนเจ้าได้ผมก็เลยลองเอาผลที่หายากที่สุดในกระเป๋าผมดูเอาผลประตูยัดเข้าไปแต่มันไม่ยอมเปลี่ยนมันกลายเป็นว่าลดเวลาแทนแล้วแม่มลดไปซะอย่างเยอะเลยเฮ้ยแล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับไหนๆก็ใส่ไปแล้วการได้แค่รอมันเกิดแล้วก็ตีๆไปหวังว่าจะได้ของ drop อย่างอื่นและระหว่างที่รอเจ้าทะเลเกิดผมก็เริ่มอยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็เลยจะฟาร์มเวลให้ตันเพราะอัปเดตมาใหม่ผมก็เลยปัก Google Map ไปที่ภารกิจเดินตามกลิ่นที่จูงจมูกผมผมก็ใช้สปาไว้แล้วก็มาการฟาร์มของผมจึงได้เริ่มแต่ผมก็เริ่มสังเกตว่าทำไมบอทมันเก่งจังฟ้าแม่งใช้ผลปีศาจอย่างเก่งเลยใช้ผลความมืดในการดูผมตีตีตีแล้วแม่งก็ยังถึกนี่มันเก่งขนาดนี้ตั้งแต่ตอนไหนหรือว่าผมกากลงไปเยอะกว่าแต่ก่อนวะผมโดนมาฆ่าตายเป็นว่าเล่นเลยครับแล้วผมเดินไปที่จุดลงดันก็เห็นว่ามีคนรวมตี้ลงดันกันอยู่ผมก็เลยอยากจะเข้าไปแจมด้วยแต่ดูเหมือนจะไม่ทันเขาลงกันไปก่อนชิไม่เป็นไรไว้ครั้งหน้าก็ได้และผมได้เห็นว่าตัวเองนั้นกากเกินไปแล้วก็เลยไปลองเปิด YouTube ดูมีผลไหนน่าสนใจบ้างผมก็ไปเจอผลพาตื่นมาผมเห็นเขาเอาไปลงดันโซโล่คนเดียวยังไหวเลยครับไอผมที่เป็นผู้เล่น บล็อกฟุต มาก่อนคิดไว้แล้วว่าผลพายังไงก็ต้องโหดแน่ๆผมก็เลยกางโปรเจกต์ขึ้นมาในใจคือโปรเจกต์ในการทำผลผ้าตื่นแต่ก่อนผมจะเริ่มทันกันไม่ทันไลบอสปลาหมึกนี่ก็พร้อมเกิดแล้วก็มีคนออกเรือล่าผมก็ติดเรือไปกับเขาเนียนไปตีด้วยตบตีตีอยู่สักพักหนึ่งของที่ drop ก็คือไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนอกจากเงินและ gem แล้วก็มาครั้งนี้ผมมาลงดันกับเขาทันในดันนั้น feel เหมือนคุกกี้แมวดาวอะไรเชือกนั้นก็จะมีบอทมาให้เราตีตีตีมันก็จะโผล่มาเรื่อยๆถึงว่าจะเห็นมาน้อยแต่แต่ละตัวที่เลือดถึกก็บอกเลยแล้วผมก็ดูแล้วบอกตามตรงเป็นสภาพนี้ผมลงคนเดียวยังไงก็ไม่มีทางไหวโอ้แล้วนี่มันเอฟเฟกต์ผลอะไรกันฟ้าผลดิสโก้เหรอใครมาดูอลังการขนาดนั้นน่ะถ้าผมเห็นแล้วก็เริ่มรู้สึกอยากได้ขึ้นมาแล้วเมื่อเคลียร์ wave ชุดแรกไปประตูตรงกลางนะมันก็สไลด์ลงให้เราไปด่านต่อไปมันลงลึกขึ้นเรื่อยๆบอทก็เริ่มโหศัตรูก็เริ่มแก่งถ้าเดินเดินตีตีไม่ดูเลือดตัวเองมีหวังได้ตายแน่ๆนี่ขนาดของใช้ผมลงคอจะทำอะไรแทบไม่ค่อยได้เลยแล้วจนกระทั่งด้วยมันมีเพื่อนร่วมทีมที่แข็งแกร่งทำให้สามารถลงดันผ่านมาได้ของที่ drop มามีของต่างๆนานามากมายลูกแก้วอะไรสักอย่างพร้อมกับสมุดหน้าตาแปลกๆแล้วก็อ้าวเฮ้ยครั้งนี้ผมโดนเขี่ยทิ้งอีกแล้วเอ๊ะจะว่าไปสมุดที่ผมได้มามันคืออะไรฟะเนี่ยมันเหมือนพระคัมภีร์หรืออะไรสักอย่างซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้นะแล้วผมไปโดนเขี่ยทิ้งก็เจอเพื่อนสหายคนหนึ่งซึ่งลุงหมอเขาจะรู้จักผมผมก็เลยถามเขาไปว่าตอนนี้ผลอะไรโหดๆบ้างเขาก็ตอบกลับมาว่าผลมังกรนั่นแหละครับไม่ก็ผลฟินิกซ์ตื่นผมที่ได้ยินอย่างนั้นแล้วความคิดในการทำผลพาตื่นของผมมันก็หายไปแล้วความคิดในการทำผลฟินิกซ์ตื่นมันก็กลับขึ้นมาอีกครั้งแล้วเขาก็ยังบอกว่าเขาเดาว่าฟินิกซ์ตื่นนั้นมันจะดีกว่าผลมังกรซะอีกผมได้เห็นทางนั้นไฟในการทำผลฟินิกซ์ตื่นมันก็ยิ่งขึ้นมาใหญ่แต่อีกปัญหาหนึ่งกระเด้งขึ้นมาเขาบอกว่ามันใช้ gem รวมๆ1,100 gem เล ยแหม่ให้เรื่องเจ็บไว้ค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันครับประเด็นคือจะหาผลฟีนิกซ์2ลูกยังไงฟะเนี่ย แล้วบอกไว้ก่อนครับไอ้หนูนี่ที่มาช่วยผมผมตั้งชื่อให้เลยครับว่าเป็นพันธมิตรโจรสลัดของผม เพราะว่าเขาก็เลยจะช่วยผมในการทำนู่นนี่นั่นอีกยาวพอเราเขาบอกไว้ในคลิปครับว่าขอบคุณมากเลยไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่คนเขาตั้งชื่อในเกมว่ามิกะเดี๋ยวผมขอเรียกว่าเป็นพันธมิตรโจรสลัดก็แล้วกัน และผมก็ยังคิดไม่ตกว่าไอ้สมุนนี่เอามาทำอะไรได้เพราะว่าผมกดไปกดมาไม่เห็นมีเปอร์เซ็นต์ในการสุ่มระดับอะไรด้วยอย่างนั้นน่ะผมไปหาข้อมูลมาครับมันคือ passive ที่ก่อนที่ผมจะใช้ได้ผมต้องไปหาต้นไม้ passive ให้เจอก่อน ซึ่งมันจะเกิดตามใน map เนี่ยแหละโอ้โหดูเหมือนนี่จะเป็นเครื่องมือทำให้ผมเก่งขึ้นนะเนี่ยและต่อมาผมดูท่าดูทางแล้วผลฟีนิกซ์2ผลผมก็สุ่มไม่ได้แน่ๆผมจึงมาในกลุ่ม Facebook มาซื้อของกับคนในกลุ่มดีกว่าผมเห็นคนที่เขาโพสต์ขายผลฟีนิกซ์อยู่พอดี ผมก็เลยจัดไปด้วยความจะรับผลฟีนิกซ์แบบจัดๆทักเขาไปแล้วก็รอเขาตอบครับและในไม่ช้าไม่นะเขาก็ตอบผมแล้วบอกให้ผมไปรับของให้โลก2แต่จะว่าไปโลก2นี่กลับยังไงวะผมงงอยู่นะแล้วคิดว่าคงเป็นพี่ปลาหมึกนี่แหละมั้งแล้วก็นี่ไงกลับมาแล้วครับโลก2พ่อก็รับผลฟีนิกซ์ที่ผมซื้อไว้เวอร์ขังเกิดดีนี่เลยเขาเรียกว่าใช้เงินแก้ปัญหา ต่อมาอยู่ดีๆในเสื้อของผมนั้นต้นไม้ passive มันก็เกิด ผมได้เห็นอย่างนั้นผมก็อยากได้ขึ้นมาเพราะว่ามีสมุดก็เลยอยากลองสุ่มดูซึ่งที่ผมหาข้อมูลมาเขาบอกว่าจะสุ่มเกิดตามเกาะเนี่ยแหละผมก็เลยไปลองดูใน YouTube ซิว่าเขาหากันจากเกาะไหนเกาะแรกคือเกาะกะโหลกเหรอผมใช้ผลประตูแต่ก็ไม่รู้ว่าเกาะกะโหลกชื่อภาษาไทยมันคือชื่ออะไรวะว่ามาที่มันเขียนว่าเกาะกะโหลกแบบโต้งๆเลย มันก็เป็นเกาะกะโหลกจริงๆแต่หน้าตามันดูไม่เหมือนคลิปใน YouTube ที่ผมดูเลยเว้ยผมก็พยายามค้นเกาะตรงนู้นตรงนี้ต้นนั้นไปตามเกาะต่างๆเรื่อยๆผมก็ไปตามจุดที่เขาบอกในคลิปนะครับว่ามีจุดตรงไหนเกิดบ้างแต่ผมก็ไม่เจอทั้งเกาะเดโลซาเกาะนู่นนี่นั่นใช้ผลฟินิกซ์บินหารอบเกาะแล้วก็ยังไม่เจอผมใช้เวลาในการบินตามหาต้นไม้ passive อยู่นานจนกระทั่งในเวลาต่อมาต้นไม้ passive นั้นมันก็หายไป ผมก็เลยชิไม่เป็นไรช่างแม่มก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวไว้ค่อยทำในโอกาสหน้าและต่อมาผมกลับมาที่โลกสามมาหาพี่ชายที่กำลังยืนทำท่าทำทาง act อยู่พอผลฟินิกซ์สองผลที่ผมได้มายัดไว้ที่กำแพงข้างๆแล้วก็เรียบร้อยผมทำผลฟินิกซ์ให้ตื่นได้แล้วแต่ยังแต่ไม่ใช่แค่นั้นเพราะภารกิจต่อไปที่ผมต้องทำคือผมต้องเอาผลฟินิกซ์ไปลงดันให้ผ่าน แล้วมันไม่ใช่แค่น้อยๆครับรวมๆทั้งหมดถ้าจะได้ทุก skill มันต้องลง9ตา เอาละอันนี้แหละงานหยาบของจริง ผมไม่ชักช้ารีรอรีบบินตรงไปที่เกาะลงดันทันที แต่เมื่อมาถึงผมก็เห็นว่าดันมันมีคนลงอยู่ผมที่ไปยืนรอกะจะลงเป็นคนถัดไป แล้วก็มีใครจากไหนไม่รู้ว่าบอกผมว่าอย่าไปยืนตรงนั้นเพราะก็ดูเหมือนเขาจะไม่พอใจใช้ผลแสงบินตลบไปตลบมาวนรอบตัวผมต่อมาเขาก็ลงกันเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่ผมได้ลงดัน แต่ประเด็นคือว่ามีแค่ผมกับไอ้หนูนี่แค่2คนเพียงเท่านั้น ผมก็ได้ความหวังจะกี่คนกี่คนผมก็ลงไป เมื่อเข้ามาผมไม่ชักช้าที่รอรีบแปลงร่างฟินิกซ์พร้อมปล่อย skill ช่วยเขาทันทีที่ก็ช่วยไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่บอกตามตรงเพราะไอ้ผลฟีนิกซ์นี่มันไม่ค่อยได้แรงไม่ค่อยได้อะไรเลย และผมกับไอ้คนที่มาลงนี่ก็ลงกันอย่างเต็มที่บอทแต่ละตัวค่าแต่ละตัวผ่านไป ประตูเปิดให้เราลงไปข้างล่างเรื่อยๆก็สู้กันต่อเรื่อยๆใช้เวลาอยู่นานครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ช่วยสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ผมจะหิวให้เขามากกว่า แล้วจนกระทั่งก็เรียบร้อยด้วยความร่วมมือของเราสองทำให้ลงกันจนผ่านใช่ได้มาแล้วครับหนึ่งตา แล้วดูเหมือนผมกับพี่คนนี้จะมี passion เหมือนกันเขาก็ยังลงต่อกับผมตามเคย แล้วก็ยาวไปครับ แล้วก็ลงกันจนเรียบร้อยตาที่สองครั้งนี้ผมนึกว่าจะมีคนมาลงเพิ่มเติมกันเป็น3คนแต่ไม่ใช่ ครั้งนี้เพื่อนพันธมิตรตัวสลักของผมเขาก็เดินมาบอกว่าเดี๋ยวอีก3นาทีบอสไทแอนจะเกิด หรือว่าไอ้บอสหมาคาบดาบมันจะเกิดผมก็ไปช้าๆรีรอรีบกลับมาที่ท่าเรือ ยืนรอบนเรือเตรียมตัวออกเรือได้ทันที แล้วก็ได้เวลาออกล่าเจ้าทะเล คนทั้งเซิร์ฟรวมตัวกันออกล่าแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเจอเจ้าทะเลหมาคาบดาบผมก็ไปช้าๆรอรีบเข้าไปโจมตีอย่างไวไปไปมาผมก็เสียเลือดแล้วก็เสียชีวิตในอย่างไวเช่นกัน ผมเปลี่ยนขนมังกรมาเพื่อต่อสู้เพราะดูว่าจะตีเจ้าทะเลดีกว่า แล้วก็ปล่อย skill ยิงพลังมังกรกันไปวนๆยาวๆครับ ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งในสุดก็ตีมันจนตายจนได้ชิแต่น่าเสียดายที่ผมไม่ได้ของ drop อะไรเลยเว้ยเลยว่ามาที่พี่ชายคนทำผลตื่น มากกี่ครั้งพี่เขาก็ยังทำท่าทาง act เหมือนเดิมแต่ผมไม่สนใจผมทำผลตื่นทันที อย่างแรกเลยคือผมได้ skill หนึ่งมาใหม่ ตอนนี้ก็แปลงร่างนะเมื่อกดไปปุ๊บมันจะเป็นปีกฟินิกซ์แบบสวยๆพร้อมกับไฟรอบคอ จะเป็นการรวบรวมพลังไฟฟินิกซ์พร้อมปล่อยเป็นลูกบอลออกไปโว้ โคตรเท่แล้วก็มาลองดูซิว่า skill หลังแปลงร่างมันจะเป็นยังไง ซึ่งมาใช้ดูแล้ว skill ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยครับแม่งยังเป็น skill เหมือนเดิม หรือมันเปลี่ยนวะแค่ผมไม่ได้สังเกต แต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่เปลี่ยนนะมันก็เป็นการตบคล้ายๆเดิมอะแต่ก็ไม่เป็นไรครับช่างแม่งก็แล้วกันแวะมาที่กองประชุมคบเพลิงมาดูซิว่าอีกไม่ช้าจะมีบอสอะไรเกิดแม่งมาเป็นขาผู้ทรบาทเลยเฮ้ยแล้วเดี๋ยวนี่มันแก๊งขบวนการอะไรกันฟ้าพยายามเดินมาตีผม แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยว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 อยู่ดีมาเปิดผมเฉย ผมนึกว่าไม่ใช่คนสู้คนก็พยายามไม่สู้แต่มันก็ตีผมไม่เลิกผมก็เลยสวนไปแล้วเดี๋ยวมันไม่มีเลือดเหรอเนี่ยผมตีไปเท่าไหร่เลือดมันก็ดูมันจะไม่ลดเลยเฮ้ยผมนี่แค่มาดูของเองไม่ต้องทำกันขนาดนี้ก็ได้แต่ในเมื่อเซิร์ฟนี้ไม่ใช่บอสหมาคาบดาบผมก็ต้องเข้าออกเซิร์ฟเปลี่ยนหาเซิร์ฟใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเซิร์ฟเจ้าทะเลหมาคาบดาบแล้วผมก็ย้ายเซิร์ฟจะเจอเซิร์ฟที่เจอเจ้าทะเลหมาคาบดาบแต่เซิร์ฟนี้มันใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง40เลยครับหรือก็เกือบ2ชั่วโมงแต่ก็ไม่เป็นไรในระหว่างนั้นก็ดีแล้วล่ะผมจะได้ไปลงดันหรอแต่ดูเหมือนจะไม่มีใครมาลงดันเลยแฮะแล้วผมก็ไปเห็นแชทในเกมพอดีว่ามีคนในเซิร์ฟถามว่ามีใครลงดันไหมผมที่จะวานนั้นอยากลงดันด้วยก็เลยตอบไปว่าผมครับผมครับเขาก็บอกว่ารอแป๊บหนึ่งผมก็ยืนรอไปอย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่เขาจะมาสักทีว่าแต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพักผมไปดูเอาเฮ้ยเขาออกเกมหนีผมไปเฉย ไม่มีใจอย่างนี้จะบอกให้รอเพื่ออะไรจะไปก็ไปเด็แต่ไม่เป็นไรผมด้วยความเปรี้ยวซ่าอยากลองลงคนเดียวดูจึงไปยืนในวงแบบโกโก้เพราะกับความมั่นใจว่าลงคนเดียวคงผ่านแหละมั้งก็ตีตีต่อต่อไปเรื่อยคงไม่ได้ยากมากนักซึ่งมาชั้นแรกมันก็ใช่แหละครับผมตีตีต่อต่อไปเรื่อยในผลฟีนิกซ์ที่ผมมีมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะแต่เมื่อลงมาชั้นที่2พอแล้วผมก็นึกว่าคงเหมือนชั้นแรกนั่นแหละแต่มันไม่เหมือนตรงที่มีไอ้บอสเวนี่มันใช้ปืนยิงไปยิงมาอยู่นั่นแหละไอ้เรื่องความถือก็พอสู้ไหวก็ตีไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ตายแต่ประเด็นคือปืนของมันเนี่ยสิมันยิงไปยิงมาแล้วมันยิงอย่างไวจนกระทั่งในที่สุดผมก็ตายใช่ เรียบร้อยครับ ผมก็เลยได้รู้แล้วว่าผมลงคนเดียวไม่ผ่าน แต่กลับมาที่จุดลงดันอีกครั้งครั้งนี้ไม่รู้ด้วยความบังเอิญโชคดีหรืออะไรมีคนรอลงดันเพียบเลย ผมก็เลยไปขอแจมปาร์ตี้กับเขาด้วย แล้วก็มา ผมก็ยังเหมือนเดิมแปลงร่างฟินิกซ์พร้อมปล่อย skill ช่วยเขาอย่างเต็มที่อย่างที่จะช่วยได้แล้วก็โว้เดี๋ยว มีคนใช้ผลพาสองผลมาดูการฟาดฟันของผมพานั่นสิ แบบไล่ตบบอทอย่างโหดเลยนี่มัน meta ลงดันชัดๆผมได้เห็นอย่างนั้นแล้วจะคิดในใจว่าถ้าผลฟินิกซ์เสร็จเมื่อไหร่ผลพาเดี๋ยวเจอผมแน่ๆพอแบบลงดันอย่างโหดเลยไล่ตีไล่ตีอย่างนัวแล้วก็ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ลงดันผ่านแล้วครับ และในเมื่อเขาก็ลงกันต่อผมก็ไม่ชักช้ารีรอรีบเอาตัวไปลงด้วย ใช่จังหวะนี้แหละได้จังหวะลอยลงยาวๆ อย่างนี้เขาเรียกว่าฉวยโอกาสครับจบไปหนึ่งตาแล้วก็ยังคงลงต่อเรื่อยๆลงไปลงมาผมก็เพิ่งได้รู้ความจริงของผลฟินิกซ์ว่ามันสามารถกดตีธรรมดาได้ด้วย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะปล่อย skill อย่างเดียว กดตีธรรมดาของสเกลที่ damage มันก็ขึ้นนะครับ แต่มันไม่มีแอนิเมชันอะไรให้ผมรู้เลยว่ามันตีธรรมดาได้ชีที่ผ่านมาผมก็เอาแต่ปล่อย skill ปล่อย skill อย่างเดียวแบบตีธรรมดาได้ก็ไม่แสดงท่าทางอะไรให้ผมได้รับรู้เลย ลงกันยาวไปครับพูดตามตรงตั้งแต่มีคนใช้ผลพามาลงด้วยนี่มันดีขึ้นจริง การลงตั้งแต่รอบนั้นเร็วขึ้นเยอะเลยครับ ใช่ไม่ผ่านแน่ๆผลพาเวนนี่เนี่ยแม่นยังโหดเลย ยาวๆกันไปครับ ผ่านไปเรื่อยผมก็ยังลงกับตีเดิมแต่ออกมาครั้งนี้ตีเอาเจอปัญหา คือมันจะมีคนดักลงรอไว้ครับแต่เขามายืนดักรอเราเลยอะไรอย่างนั้นน่ะ เมื่อเราออกมาปุ๊บดันมันก็เริ่มกันไปแล้ว ถ้าผมกับคนในตี้ก็ยืนยันที่จะรอลงกันต่อเหมือนเดิม ก็เลยยืนรอบริเวณนี้ต่อไป ใช้เวลาไม่นาน the gang ของผมก็ยังมาลงกันต่อเหมือนเดิมซึ่งครั้งนี้คนมันจะน้อยลงค่อนข้างเยอะเลยครับและในไม่นานดูเหมือนคนในปาร์ตี้ของผมนั้นเขาจะไม่ลงกันต่อไอผมเองก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็ลงมาหลายตาจนกระทั่งมาหาพี่ชายคนทับผลตื่นปรากฏว่าผมลงไปทั้งหมด7ตาแล้วโว้แค่นี้ก็ได้ skill มาเยอะแล้วครับถ้าจะให้ครบมันก็ต้องขาดอีก2ตา ผมได้เห็นดังนั้นแล้วว่าช้าๆรีรอรีบซื้อ skill 2มาใส่ก่อนเลย skill นี้นะมันเป็นการเหมือนรวบรวมบอลไฟถ้าเรากดค้างแล้วมันสามารถปล่อยออกไปได้ด้วย ซึ่งมาถ้ากดทีเดียวมันจะเป็นการฮิวครับ แล้วในล่างต้องเป็นร่างฟินิกซ์เต็มตัวล่ะพอผมไม่ได้คิดไปคนเดียวแล้วล่ะดูเหมือนมันจะไม่ได้เปลี่ยน skill จริงๆเพราะผมจำได้ว่า skill heal ตอนร่างฟินิกซ์เต็มตัวมันก็เป็นอย่างเงี้ยแสดงผมต้องซื้อ skill แปลงร่างก่อนเนาะต่อมาเป็น skill 3 skill นี้เมื่อใช้มันเป็นการทำท่าตั้งปีกพอปล่อยออกไปมันเป็นการพุ่งหมุนตัวควงตรงไปข้างหน้าโว้แล้วมันควงอย่างไกล ซึ่งในร่างแปลงร่างนี่ก็ยังเป็น skill เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ผมยังชอบเลยครับหน้าตาหลังจากที่กลายผลตื่นนี่แม่งโคตรเท่เลยขางเคิร์ดี แล้วก็โอ้โหผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ skill ตัวเองนี่ถ้ากดค้างมาปาไปได้ไกลขนาดนั้นเลยของโคตรดีและต่อมาที่ skill ถัดไปเจอราคาก็ทำผมตกใจไม่ใช่น้อยเพราะราคามา499มันนี้เล ยแล้วมันนี้ที่ผมมีตอนนี้มันก็ไม่พอในการซื้อถ้าผมคงต้องคิดแผนในการหามาดีเพิ่มแล้วล่ะใช่ดูทรงคนเติมครับเพราะจะให้ฟาร์มเองคงใช้เวลานานแน่ๆกว่าจะได้จนครบอ่ะแต่เดี๋ยวอีกไม่นานเจ้าทะเลหมาคาบดาบมันก็จะเกิดแล้วผมจึงขออยู่ในเซิร์ฟนี้รอตีเจ้าทะเลหมาคาบดาบก่อนก็แล้วกันเพราะให้ไหนก็ให้ไหนผมรอมาตั้งเกือบ2ชั่วโมงจะออกไปเลยก็ใช่เรื่อง แล้วก็รอยาวไปครับเมื่อเจ้าทะเลเกิดไม่มีอะไรได้แค่ใส่ skill ปล่อยๆเข้าไปให้มันจ่ายไปซะแล้วผมก็ไม่ได้อะไรตามเคยใช่ตีตั้งนานแล้วแม่งไม่เคย drop อะไรจากเจ้าทะเลเลยเว้ยเฮ้ยที่ผมเล่นมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย drop ให้กูบ้างเถอะพูดจริง ผมย้ายเซิร์ฟจะหาเจ้าทะเลหมาคาบดาบใหม่แต่ครั้งนี้ก็เจอเจ้าทะเลปลาหมึกแต่มันดีตรงที่อีก10นาทีมันก็จะเกิดแล้ว ผมด้วยความเป็นคนหิวของก็จะตีสักหน่อยส่วนไอ้เรื่อง gem นี่ผมยังไม่รู้เขาว่าผมจะเอายังไงดี ก็ลองตีเจ้าไปดูก่อนนะ ผมเห็นว่ามันก็ได้เยอะดีนะเจ้าทะเลปลาหมึกเกิดผมก็รีบบินไปตียังไม่ชักช้ารีหรอแต่ครั้งนี้ไม่รู้ผม bug อะไรแม่งกด skill I ไม่ไปเลยสักอย่างถ้าผมขยับไม่ได้ด้วย ถ้าผมกลับลานเนิมผมก็อยู่ข้างอากาศอย่างเงี้ยใครก็ได้ช่วยผมด้วยช่วยผมทีถ้าทำมาเนื่องจากว่าผมก็ยังลงดันไม่ครบ9ตา ผมก็เลยจะไปลงดันต่อแล้วคุณจำคู่หูพันธมิตรเจ้าสลาผมได้ไหม ครั้งนี้ก็ดูเหมือนเขาจะกลับมาช่วยผมอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เขาก็จะมาลงดันกับผม ผมที่เห็นอย่างนั้นก็อยากหาคนลงดันด้วยพอดีจะไม่ช้าๆรีรอรีบลงดันอย่างไว แล้วก็ว้าวเขาใช้ผลพาด้วยทำให้ความหวังในการชนะมันก็โผล่ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว อย่างเงี้ยแหละครับเรียกว่าของโคตรดี เรากลับไปต่อเรื่อยๆผมก็พยายามช่วยเท่าที่ผมจะช่วยได้ กด skill ไป skill บินหมุนติวติวกดฮิวให้เพื่อนบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ใช้เวลาในไม่ช้าไม่นานก็ลงผ่านจนได้ แล้วผมก็เหลือ dungeon ครั้งสุดท้ายที่ผมจะลงให้จบว่าจะได้ครบๆสักที ตอนแรกๆในการลงครั้งนี้มันก็แบบปกตินั่นแหละ แต่ไม่รู้ผมไม่เผยอีท่าไหนโดนบอทฆ่าตายในคาเดียวเลยโดน warp กลับมาที่เกาะแรกแบบไม่รู้ตัวเลยอ่ะชิแค่ครั้งเดียวเองแท้ๆครั้งนี้เขากลับมาใหม่อีกครั้งพร้อมกับพันธมิตรตัวสลาของผมแล้วก็ใครก็ไม่รู้ที่มาเสริมทัพกับเราอีกหนึ่งคนมาแล้วเข้าไปครับ ครั้งนี้ก็พออุ่นใจเพราะมากับ3คนแล้วถ้าผมไม่เล่นโง่เกินยังไงก็คงจะลงผ่าน แต่วันนี้คือผมเล่นโง่เกินเนี่ยสิแล้วก็แพ้เลยมันคือบอสตัวอะไรกันฟ้าผมแพ้อีกแล้วคู่หูพันธมิตรตัวสลาของผมเขาบอกว่ามันคือบอสดาบมันจะ drop ดาบโหดโหดจากมาซึ่งเป็นบอสตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยครับตัวนี้ แต่ครั้งนี้ก็ยังไม่ย่อท้อตามเคย ตอนนี้คู่หูตัวสลาของผมเขาบอกว่าตอนนี้เขามีเรียนยังไม่ว่างนี่เขาโดดเรียนมาเล่นเกมกับผมงั้นเหรอแม่กาขอบคุณครับแต่ไปเรียนก็ได้ไม่เป็นไร แต่ก็ยังมีคนในเซิร์ฟที่อยากลงอยู่ผมก็เลยไปลงต่อ ครั้งนี้มากับผลไดโนเสาร์เจ้าใหม่ที่ผมไม่เคยเห็นใครเอามาลงเลยแม้แต่ครั้งเดียว และไม่รู้ทำไมครั้งนี้ด้วยความเป็นผลไดโนเสาร์ของไอ้หนูนี่หรืออะไรมันลงกันได้อย่างรวดเร็ว แบบแต่ละชั้นแต่ละชั้นผ่านไปอย่างไวเลยครับพูดจริง โอ้ หรือว่าเป็นบารมีจากไอ้ผลไดโนเสาร์นี่วะสงสัยครั้งหน้าผมต้องลองผลไดโนเสาร์มาลองลงดูแล้วแหละครับน่าจะโหใช้ได้อยู่นะ แล้วก็เรียบร้ ยตอนนี้ผมก็ลงดันได้ผลฟินิกซ์ผ่านจนครบ9ครั้งแต่ประเด็นเลยคือผมติดปัญหาเรื่อง gem เนี่ยสิแม่ต่อให้จะลงดันหรือว่าไปตีเจ้าทะเล gem มันก็แทบจะไม่เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับสงสัยผมต้องหาทางอื่นในการหา gem แล้วล่ะและในอีกไม่ช้าไม่นานเจ้าทะเลหมาคาบดาบมันก็จะเกิดพอดีผมจึงยืนรอในเซิร์ฟนี้ก่อนไปหา gem เพิ่มก็แล้วกันรอยาวไปครับ18นาทีเบาๆเวลาผ่านไปไม่นานเจ้าทะเลก็ใกล้เกิดแล้วพันธมิตรโจรสลัดของผมเขาก็ถามผมว่าผมอยากทำเผ่าเจ้าทะเลไหมเขาก็บอกอยากทำไงอ่ะเขาบอกให้ผมตามไปไอผมที่ก็เป็นคนเชื่อคนง่ายก็เลยตามเขาไปอย่างไวนั่งเรือเท่ๆล่องเรือโกโก้ไปที่เกาะอะไรสักอย่างแต่ขับไปขับมาเขาก็บอกว่าเรือมันติดเขาเลยบอกว่าให้เดินทางไปเองก็แล้วกันและนอกจากนั้นเขาจะมีของจะโชว์ผมเขาบอกว่าให้รอดูผลภาพของเขาได้เลยเขาบอกมันจะเร็วแบบโคตรโคตรผมจะคิดว่ามันจะเร็วยังไงวะซึ่งมันก็เร็วจริงคุณดูนั่นดิมันเร็วขนาดนั้นหรือโปฟนั่นน่ะโอ้โหเดี๋ยวตัวตั้งเหมือนเริ่มเหมือนเธอทำไมมันบินเร็วนักฟ้าดูผมเนี่ยเดียบินอืดกว่าจะถึงเกาะเดียวเวทเอ้ยเมื่อถึงเกาะเขาบอกให้ผมตีบอดตรงนี้ให้ drop อะไรเขียวๆสักอย่างมันคือ Sea Artifact ครับหรือว่าชิ้นส่วนทะเลว่าติดตัวแล้วผมก็ดีใจก็โอ้ได้แล้วนี่ผมก็เลยบอกเขาไปว่าได้แล้วแต่ความดีใจนั้นก็ได้สลายไปเพราะว่าเขาตอบกลับมาว่าต้องใช้100อันไอผมที่เห็นดังนั้นก็ใจสลายอีกครั้ง100อันเลยเหรอยังไงน้อยนี่ก็ต้องตีเป็นหลายสิบตัวแน่ๆแต่ในจังหวะนั้นเองยังไม่ทันไรเจ้าทะเลก็เกิดผมจึงขอพักการทำเผ่าเจ้าทะเลเป็นล่าเจ้าทะเลหมาคาบดาบกันก่อนแล้วก็ตีครับครั้งนี้ผมก็ spam skill ทุกอย่างที่มีโจมตีแบบหวังผลและครั้งนี้เหมือนจะหวังผลได้จริงผมเหมือนจะ drop อะไรสักอย่างมาว้าวของโคตรดีไม่บ่อยครั้งนะครับที่เจ้าทะเลมันจะ drop ของให้เรานานๆทีมันจะ drop เลยก็ว่าได้และดาบที่ผมได้มันนั้นมันเป็นดาบที่มาจากบอสหมาคาบดาบมันก็คือดาบที่มันคาบนั่นแหละครับว้าวโคตรเท่ skill แรกเป็นการใช้ระเบิดวารี skill ต่อไปเป็นคลื่นวารีเป็นการฟันผ่าคลื่นน้ำของคนดีตามเคยครับแต่ที่ผมจะได้ดาบใหม่มาถ้าจะให้ตีบอสได้ดีที่สุดก็ต้องเป็นผลมังกรเนี่ยแหละผมค้นดูในกระเป๋าก่อนเฮ้ยเอ้าผมมีอันเขียวที่700กว่าอันแล้วนี่ผมไปฟาร์มมาตอนไหนฟะเราจะเป็น EP ก่อนหน้านั้นแน่เลยแต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันผมก็เลยบอกพันธมิตรโจรสลัดผมไปว่าผมมี700อันแล้วเขาก็ตกใจนิดหน่อยว่ามี700อันเลยเหรอเขาก็บอกโอเคตั้งตามมาตามมาผมก็เป็นคนเชื่อฟังคนง่ายก็เลยตามเขาไปครั้งนี้ผมมาที่เกาะที่มีทรงโค้งหน้าตาแปลกๆอยู่รอบๆผมก็ไม่รู้อะไรยังไงอะนะก็เดินตามเขาไปแบบหวังผลเขาก็พาผมมาทำที่หนึ่งที่มันเหมือนมี puzzle หน้าตาแปลกๆเขาบอกให้ผมคุยกับไอ้หนุ่มข้างๆนี่แล้วจ่ายตังค์ให้มันเป็น100เงินเขียวแล้วเขาบอกผมไปแล้วผมมีเรียนต่อเอาเฮ้ยทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอผมเดาๆแล้วนั้นมันน่าจะเป็นไอเกมเรียงรูปอะไรอย่างนั้นครับที่ผมเคยเล่นตอนเด็กพอเราแค่เคยนะครับเพราะว่าผมไม่เคยเล่นมันผ่านเลยสักครั้งคือเกมนี้มันจะให้เราเลื่อนรูปในช่องว่างให้รูปมันปะติดปะต่อกันอะไรอย่างนั้นครับถึงจะพูดฟังเหมือนง่ายแต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะคุณเลยว่ามีช่องว่างช่องเดียวมันจะเลื่อนยังไงให้มันต่อกันฟะนั่นน่ะผมก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ซะด้วยสิผมจึงใช้เวลาอยู่นานในการเรียงพูดอย่างนั้นผมจะทำได้ใช่ไหมครับแต่ไม่ผมทำไม่ผ่านและครั้งนี้ผมก็รู้ว่าทำไม่ผ่านตอนแรกผมคิดว่าผมคงไม่รู้รูปนั่นแหละผมไม่รู้ว่ารูปจริงๆมันเป็นยังไง ผมก็เรียงกันแบบมั่วๆ ครั้งนี้พอมาครั้งที่2ผมเปิดรูปดูในโทรศัพท์ว่ารูปต้นฉบับมันเป็นยังไง แล้วก็พยายามทำเรียงตามไปตอนแรกก็ดูเหมือนจะไปได้ดี ผมทำบริเวณแถวๆหัวก็เกือบจะเสร็จแล้ว ใช่ครับ แล้วผมไม่รู้ผมผิดวิธีหรืออะไรบริเวณแถวหัวมันได้ก็จริง แต่ไอ้ส่วนตัวนี่มันไม่ได้เลยเฮ้ย แล้วก็เรียบร้อย หมดเวลาผมทำไปตอนแรกก็สนุกแต่บอกตามตรงว่าหลังๆเริ่มเครียด ผมก็เลยเออพอแล้วไม่ทำแม่มแล้วเฟ้ยเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้วิธีการเล่นไอ้ปริศนาเวรนี่ก็แล้วกัน แล้วก็ผ่านมามากพอแล้วผมก็ยังคิดไม่ได้ครับ ผมจะทำยังไงออกหา gem มาซื้อ skill ผลตื่นได้ คิดออกทางเดียวคือการเติม Robux ไปซื้อเนี่ยแหละ ผมจะเข้ามาที่ร้าน MIUMA Shop มาเติม Robux กันสักหน่อย แต่ภาพไม่ดีผมได้ gem มาไปที่เรียบร้อย เติมไปเท่านี้คิดว่าน่าจะพอแล้วแหละมั้ง แล้วก็มาผมเริ่มต้นในการซื้อ skill E ก่อนเลยส่วน skill V ของเด่นนะเก็บไว้ดูทีหลัง skill E มันก็คือการบินนั่นแหละครับ แต่เพิ่มเติมคือเอฟเฟกต์การบินมันสวยขึ้นเยอะโคตรมันเป็นการขับคือปีกแบบโว้คือโคตรเท่อะพูดจริงคุณดูปีกของมันนั่นดิมันเป็นเอฟเฟกต์ที่โคตรอลังการของโคตรดีแม่งสวยแล้วตอนยังไม่ตื่นโคตรเลยมีจังหวะการพลิ้วไหวสะบัดปีกนู่นนี่นั่น ถ้าต่อมาก็มาซื้อ skill V กันแอมดูเหมือน gem ผมจะไม่พอแฮะงั้นขอเติมเพิ่มเติมนิดหน่อยพอซื้อ skill นี้มาอย่างไว skill นี้นั้นก็ดังที่รู้เลยครับมันเป็นการแปลงร่าง ซึ่งมันก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นร่างฟินิกซ์ที่แบบว่าเต็มตัวโคตรเท่ทั้งเอฟเฟกต์ปีกเอฟเฟกต์ไฟ และแผงคอที่น่าอลังการ นี่แหละผลฟินิกซ์ตื่น และพวก skill ที่เปลี่ยนนั้นไม่ต้องพูดถึงครับทั้ง skill 1 skill 2อะไรนู่นนี่นั่น แต่ก็มาดูที่ skill กันเลยดีกว่า skill แรกนะมันเป็นการปล่อยลูกไฟไปแบบรัวๆว้าวดูหน้าเกรงขามโคตรเลย แบบรัวแบบรัวจริงครับส่วนการตีธรรมดานั่นมันก็มี มันเป็นการใช้ปีกกระพือตบตบตบไปแอมน่าเสียดายนิดนึงที่มันไม่ใช่การปล่อยลูกไฟอ่ะคนนี้ผมตบปีกเข้าไปต่ำๆเพื่อตบเหรอแน่อันนี้ดูไม่เฟี้ยวเลยแฮะเอาปีกตบอ่ะถ้าถึง skill นี้จะไม่เฟี้ยวแต่ skill ต่อไปอ่ะเฟี้ยวใช่ย่อย skill 2มันเป็นการ heal ครับที่ถ้ากดธรรมดามันก็เป็นการ heal ปกตินั่นแหละแค่เอฟเฟกต์อลังการขึ้นแค่นั้น แต่ผมเพิ่งเห็นครับว่า skill 1นั้นเมื่อมันกดค้างปุ๊บมันจะเป็นการรวบรวมลูกบอลไฟออกมา แล้วปล่อยไปมันก็จะไปปล่อยให้ลูกบอลไฟระเบิดโว้โคตรเท่อันนี้ของโคตรดี ส่วน skill 3มันเป็นการตั้งท่าพุ่งไปเตะแบบควงสวิงหมุนติ้วอันนี้ก็โคตรเท่แล้วประเด็นคือมันพุ่งอย่างไกลอ่ะแล้วมาดูเหมือนผมจะเผลอไปหาเรื่องคนใช้ผลโมจิเข้าให้ มันก็พยายามจะสวนผมกลับไอ้ผมก็ไม่ยอมหรอกเฟ้ยผมฟินิกซ์ตื่นเลยนะผมไล่ไปด้วย skill 3แล้วก็ไล่ตบมันด้วยมือเปล่าๆพบกับ skill 1 skill 2แต่ skill อื่นนะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่หรอกครับพูดจริง แล้วก็เรียบร้อยอย่าเปิดพี่ไอ้น้อง ส่วน skill E นั้นปกติมันจะเป็นการหมุนควงติ้วติ้วติ้วแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ มันเป็นการไปจับศัตรูแล้วก็เอาควงหน้าขึ้นบนลงหลังเป็นรถไฟเหาะเลยทีเดียวเชียว อันนี้ก็โคตรเท่โคตรอลังการแม่คุ้มค่าจริงครับกับการเสียเวลาลงดันก้าวตาเพื่อทำผลฟินิกซ์ตื่นและเมื่อได้ผลฟินิกซ์ตื่นมาแล้วก็ยังไม่ยอมครับต่อไปจะทำหมัดกลับแต่เจ้าบอลนี้ตัวต่อไปเป็นเจ้ามังกรเนี่ยเดซึ่งผมไม่อยากได้เลยแต่ในจังหวะนั้นคู่หูพันธมิตรเจ้าสลักผมเขาก็เข้ามาถามเหมือนรู้ว่าผมมีปัญหาอะไรเขาเข้ามาถามผมว่าผมแก้ภาพได้ไหมเขาบอกว่าเขาน่าจะช่วยแก้ได้แม่นี่รู้ได้ไงฟ้าผมแก้ภาพไม่ได้อะเราจะเห็นแล้วครับว่าผมจะเป็นเผ่าเดิมอยู่ เขาก็เลยให้ผมบินไปที่เกาะเดิมแล้วเขาจะช่วยผมแก้ที่มาช่วยกันแก้ได้ด้วยเหรอนี่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันบินไปที่เกาะเดิมมาที่จุดแก้ภาพแก้ภาพนะครับไม่ใช่แก้ผ้าอย่าคิดอะไรกันไปไกลเขาก็ให้ผมยืนเฉยๆแล้วเขาก็นั่งไล่แก้ภาพนี้ให้ผมแบบอย่างพลิ้วและในไม่ช้าไม่นานก็ว้าวผ่านแล้วไปคุยกับ NPC ตัวเดิมอีกครั้งครั้งนี้ผมก็ได้ไปเผาเจ้าทะเลที่ผมก็ยังไม่รู้มันก็ว่าทำอะไรได้แต่ผมเห็นเหมือนจะมี V2 V3 อะไรอย่างนั้นด้วยเดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยมาทำก็แล้วกันครับต่อมาผมก็จะออกไปหาเซิร์ฟที่มีเจ้าทะเลหมาคาบดาบเกิดไล่เข้าออกไปสักแป๊บหนึ่งในสุดก็เจอแล้วเจ้าทะเลหมาคาบดาบแถมเวลาก็ประมาณ1ชั่วโมงก็โอเครอได้ครับไม่มีปัญหาแล้วผ่านไปยังไม่ถึง5นาทีก็มีใครไม่รู้ว่าผลปีศาจมายัดให้เจ้าทะเลแบบเบิ่มเบิ่มโอ้จาก1ชั่วโมงแม่งเหลือ30นาทีเลยเฮ้ยของโคตรดีกับขอบคุณงามๆครับผมก็เลยอยากยัดผมของผมบ้างแต่พอผมยัดไปแล้วมันไม่ลดเวลาเลยอ่ะแล้วไปมาผมก็เริ่มเอะใจว่าเอ้ยพวกผมตีเจ้าทะเลมาคาบดาบเกิน3ตัวแล้วนะผมก็เลยปีนไปที่เกาะแล้ว quest ทำหมัดกราฟอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ใช่จริงๆด้วยผมตีเกินแล้วไม่ได้ผมไปทำอย่างอื่นได้แล้วภารกิจต่อไปคือผมต้องหา orb Justice ฮะซึ่งผมไปลงดันมาก็มั่นใจว่าตัวเองมีแต่พอเปิดในกระเป๋าดูฮะคนละ orb กันเหรอแล้วมันหาไงอ่ะซึ่ง NPC ตัวนี้ก็บอกว่ามันหาได้จากบอสแมกมาอะไรอย่างนั้นครับนี่ไม่ใช่ที่ผมได้มาเหรอเวทเอ้ยงานหยาบแล้วไงก็จะเป็นบอสที่ยากกว่าปกติทั่วไปแน่นอนแล้วมาให้ผมหาตั้ง5ลูกแน่งานนี้คงไม่ใช่เล่นๆแล้วล่ะครับดูทรงผมคงต้องไปทำผลพาตื่นจริงๆแล้วแหละจบกระถางและนั่นก็เป็นทั้งหมดใน 24ชั่วโมงใน King Legacy EP นี้และ EP หน้าคงทำผลพาตื่นและหมัดกราฟให้ได้คลิปนี้ผมขอ330ไลค์เจอกันคลิปหน้าครับบาย